สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะพี่ๆจ๋างวดประจำวันที่ 18 เนาะก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ผลของเมื่อวานเนาะพี่ๆจ๋าดู เมื่อวานตัวจับคู่แอดหลุดไปนะคะ มาเฉพาะวิ่งรูดนะคะวิ่งรูดที่ 2 นี้จะมาในรอบเฉพาะกิจบนนะคะ เดี๋ยวนะแอดเขียน ปกตินะคะ จะมาแค่วิ่งรูด 7 กับ 3 ไม่มาเนาะวันนี้มาแค่วิ่งรูด 2 นะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดต่อด้วยเนาะพี่ๆจ๋าแนวทางทุกๆ แนวทางก็ทำเต็มที่แล้วนะคะ วันนี้ก็พลาดไป มาตามต่อกันของวันที่ 18 นะคะ สำหรับตัวเด่นในวันนี้แอดยังให้ไปที่ 2 3 9 นะคะ หรือชุดวินเนาะใครจะจับวินในนี้ได้เลยนะคะ เน้นไปที่ 2 นะพี่ๆจ๋าเน้นไปที่ 2 นะคะ ลุ้นได้ 4 นอยเหมือนเดิมนะคะสำหรับพี่ๆ FC ที่มารับชมใหม่เนาะเผื่อจะยังไม่รู้นะคะสำหรับ 2 นั้นแอดให้ไปที่ 21 25 30 32 19 79 นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราดูตัวที่แอดเน้นเนาะ ตัวที่แอดเน้นในเด่นที่ 2 นะคะ แอดเน้นไปที่ 25 นะคะ 32 แล้วก็ 19 นะคะสำหรับท่านที่ไม่ชอบ 19 ก็กลับหัวเป็น 16 แล้วกันเนาะ แนวทางของแอดก็จะประมาณนี้นะคะ ตัวเด่นที่แอดให้ไปสายเบิ้ลอย่าลืมนะคะ ตัวเด่นที่แอดให้ไป 3399 นะคะ แต่ว่าวันนี้คำนวณออกมาก็มีนะคะ 3399 สำหรับสายเบิ้ลนะคะ หากมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะ ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่ง แอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ